ตุงตูรุตูรุตูรุตุงตูรุตูรุตูรุตูตูรุตูรุตุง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  ตึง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  ขออนุญาตค่ะ บีตะเก้นสวัสดีครับผม เหลือแพ็คสุดท้าย ลดให้เหลือเก้าห้าพอแล้ว นะครับเป็นไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์น้ำตาลน้อย อร่อยชื่นใจ
กี่ขวดนั่น
อันนี้หนึ่งโหลจ้ะ
เก้าสิบ
จ้ะ เก้าห้า
เก้าห้า
จ้ะ
เก้าเก้า
ฮะ
เก้าสิบบาท
ได้ห้าบาทตานเลยเจ้า นะเก้าสิบห้าบาทจ้ะ ขอสุดท้ายได้ได้ห้าบาทเลยเตอะ <laughs> นะ ลงทุนห้าบาทโอ้ยอย่างกินหอมแต่ว่า โอ้นี่เขาเรียกแกงหน่อไม้เนี่ยครับนี่พี่น้องนะครับนะฮะ คนเหนือนี่นะฮะใส่ใส่มาบวบตัวไว้นี่เหมาะขนาดนี้เนอะนะครับนะ พี่โอมจะบอกว่าแถวข้างภาคเหนือเนี่ย เป็น เป็นอาหารที่นะครับแกงหน่อไม้เนี่ยขึ้นชื่อมากที่สุดนะฮะเมืองน่านครับผมเดี๋ยวผมทอนให้ผู้แบ่งพันนะครับผมครับผมขอบคุณครับ